你没来呢？
จะไป
ဒီဤတော်မကလည်းတဲ့ ဟဲ ဥထားပြီးတဲ့ခဲ
ชินะสบ จะไปคนดีตัวกัน
ဤ
รถอะไรกัน
แต่ว่าตอนสามร้อยก็
ညာ
ตุแลตุแต่ละ
แต่ละที่อ่ะเฮตมัวนี่แต่เขาเฮตมัว
ไปให้มี စ ไปให้มีสซอเลยเนี่ยไป
แต่แต่แต่สวัสดิ์แต่ละ
ตันสเลบแต่มันนะ
อะไร
แต่มันนะเฮเฮเฮแต่เฮดเนี่ยแต่เลตุเตนะ แต่นาก็ตุดินะ
จะปว่าปว่าไปแห่ปว่าไปแห่ก็กันตีก็จะนั่นแห่กันตีจะ
โดนเฮสก็เดือปมาเลยแต่เวตาเฮสก็เดือปมาเลย
อันนี้ว่าชมว่ามีต่อพี่ตอนแรกจะแม่ลก
เมื่อ อาสากมีตกนะแต่เวสาเฮลีนี่ เดบาบาราวิเดบเตทีเลบเทบเตทีเลบตปคูคิคูมอนแต่เลพระกุลนี่ปจิวสามาบุโกปจิวะเปตชีบเตทีละโอตุกอเลพระกุพะดูเลแต่เลวสิกุคีกันนี่
อ๋อ อ๋อ
เลื่อน
อ๋อ
สิกาปูปเตนี่ตุกอร แต่มาปุลตเลปเลปละฮะ
แล้วก็มา อันแล้วอันแล้วนะตีละแล้ว
အတက်တူဒီတော့
ဟဲမီမဲလော်ကီနေ
อันนี้ตีตีหัวอันแล้วก็มือหาเด้
เออ
လည်းမီမဲ လော်ကီနေ
အ တက်အတဟမီမလုကီ
อ๋อให้มีมาลูกกิน
<laughs> လေလေနော်နေမကချူမဲ့တဲ့တူလော
แต่แต่หายาตัวจุ่ม
လာမချာနေနေ
ไม่ใช่เนี่ย จุชิแก
ဒီစကပွေဖို့တော့ဒါ ကျူ
อันนี้ตัว
အကျူကတော့ဒုချီဒုချီစနစ်လူနေမချကျူတဲ့ဒိုကကျူဒချီ ဒချီစနစ်လူ
อ๋อ ลูกนี่ตาตาปะหาปมมือจัง
อืม မစကနေတဲ့ကျူကြီး
de ဥထားပြီး ဖော် လေတဲ့
อ๋อ อันนี้ตัวจุเป็นเลบาระเป็นเลบาระก็เนี่ย我都萝卜买了个都搁那个，
ကျူက
这都他讲了是吧？那来，啊这来了嘛叫给这，来的啊个，啊都怪我嘛老外带了，
အဟဲ
啊都在给了的啊，都在给了的这个给个嘛打老多娘的，
ဒူအိုတာပလောဘူးတနော်
Yeah, what about
อืมကွာလာဟဲနေကွာခေါ်ပါဟဲအိုတာပလောဘူးစေအိုလတာပူစေကလောမတော်ဒန်ကွာလိုရလဲဂျန်
这不不早他到了那车给的噻，
ဒါတစေ
不赔了咱嘞，
အော်
嗯，那到了他不，
อืมမောချာ မေအိုဒ
没到了车库了，
နူလောမောဒီနေခနာဒီနော်အဟဲပကလာနေ
呃，啊对，两个不干了，哎，两个绿个。
ဒီကန်တာဟဲမောလိုလော။